สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมครูเกิลนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมานะครับ เพาะ นะครับมะพร้าวสำหรับ เอาไว้ทำบอนไซกันนะครับ ผมก็คือเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมในการทำบอนไซมะพร้าวนะครับ ซึ่งนะครับวันก่อนนะครับผมได้ไปนะครับ ตะลอนนะครับ หาซื้อมะพร้าวนะครับ ในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ก็ได้มะพร้าวนะครับมะพร้าวมานะครับ ซึ่ง ก็จะมี มะพร้าวตัวนี้นะครับมะพร้าวไฟครับมะพร้าวไฟ ถาม ยายนะครับ เจ้าของต้นเขาบอกว่าได้มาจาก ภาคใต้นะครับ ได้มานานแล้วนะครับ ผมปลูกไว้ นานแล้วนะครับ ผม โอเคนะครับ ตัวนี้คือมะพร้าวไฟนะครับ ซึ่งที่ได้มาก็เป็นลูกลักษณะ น่าจะแก่แล้วนะครับ แล้วก็ ลูกที่มัน แห้งนะครับ ผมมันแห้งนะครับ ผม ก็ครับแล้วก็ได้เป็นมะพร้าว พันธุ์น่าจะเป็นมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทินะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากนะครับ ผม เทียบกันนี่ คนละไซส์เลยนะครับ ผม น่าจะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ผม ก็เป็นของ ลูกนึงนะครับ ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีแตกหน่อออกมานะครับนิดนึงนะครับ ก็จะปอกเขาแล้วก็เอามาเพาะไว้ในนะครับ กล่องโฟมนะครับ ผมรอบในกล่องโฟม ก็กะว่าจะมา เพาะในนี้นะครับกล่องโฟมซึ่งนะครับ ลูกนึงนะครับ ผมได้ทำการปอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะ ปอกมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยว ปอกเสร็จแล้วจะไปหานะครับ ดินปลูกมาใส่นะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ไปปอกมะพร้าวกันนะครับ ผม เรามาเริ่มต้นที่ มะพร้าวไฟนะครับ ลูกเล็กก่อนนะครับ ผม ฝนกำลังมานะครับ ช่วงนี้ พายุเข้าครับ กาบมะพร้าวตัวนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อนะครับ เอาไป ตัดสับให้เป็นนะครับ เป็นมะพร้าวสับนะครับ ผมตัวนี้นะครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับลูกหนึ่งนะครับ ผมจะยังไม่นะครับขัดกะลาเขานะครับผม เอาแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนรูปทรงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับว่าเราจะวางเขาในลักษณะ เป็น ก้นมดหรือว่าเราจะทำให้เป็น รากคลุมกะลานะครับผมเดี๋ยวค่อย ไปดูอีกทีนะครับ ขั้นตอนการวางนะครับ เพื่อเพาะเขานะครับผมได้มาหนึ่งลูกนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกนะครับ กาบแห้งดูนะครับ มาดูลูกแห้งดูนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลงมีดเบาๆนะครับผมอย่าลงแรงนะครับ เดี๋ยวไปสับกะลาเขาแตกนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เกือบครับผม โอเคได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงขั้นตอนการ ปอกมะพร้าวเดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูขั้นตอนการเอาลงใน ปลูกในกล่องโฟมเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ฝนนะครับเริ่มจะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในการปอกมะพร้าวเดี๋ยวเราไปชมตอน เอาลงปลูกใน กล่องโฟมเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็นะครับ ปอกมะพร้าวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับนะครับ นี่ที่ผมปอกได้นะครับ ส่วนลูกนี้นะครับ ผมจะ ให้เขานะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดหน้าเอาไว้นะครับเพราะ ดู นะครับ ลักษณะลูกเขานะครับ สวยดีนะครับ ถ้าตั้งไว้นะครับ เลยจะทำให้เป็นลักษณะของ ตั้งไว้นะครับ แบบไม่ปอกเปลือกเลยนะครับ สองลูกนะครับที่ผม จะทำแบบไม่ปอกเปลือกนะครับ จะมีลูกนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปซื้อ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดินสำหรับปลูกก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปซื้อดินนะครับ เป็นดินขุยไผ่นะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ตอนนี้ผมจะ ลองด้วย ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับแล้วก็ดิน ขุยไผ่นะครับ ลองเอาไว้นะครับ ในส่วนของกะลานะครับกะลาเล็กกับกะลาใหญ่นะครับ อันนี้มะพร้าวไฟนะครับจะกะลาเล็กกว่า อันนี้มะพร้าวแกงนะครับใหญ่นะครับ ผมจะแยก กล่องโฟมกันนะครับ เพราะว่ากะลาใหญ่นี้ใส่แล้วปิดฝาไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะผมจะปิดฝานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา เพาะกันนะครับ เลือกทรงนะครับว่าจะเอาทรงไหนนะครับตัวนี้ ผมจะทำเป็นก้นมดนะครับผมจะวางไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงก่อนนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ดูลักษณะของ ถ้าเราอยากให้หน่อนะครับ ขึ้นทางไหนนะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับมันจะมีเส้นแบ่งนะครับ แบ่งตรงนี้นะครับ ก็ตรงกลางนะครับ ตาเขาจะอยู่ ฝั่งนี้นะครับของฝั่งนี้ส่วนหน่อเขาจะออกจากฝั่งนี้นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการให้เขาแตกหน่อขึ้นนะครับ ขึ้นผ่านตานะครับแล้วก็เอาด้านนี้ขึ้นนะครับผม หน่อเขาจะขึ้นมานะครับตาเขาก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับสองอันนะครับสองข้างตรงนี้นะครับ ตา แล้วก็หน่อจะอยู่ขึ้นจากข้างบนนะครับเราก็จะให้ขึ้นผ่านตานะครับ ตัวนี้ กะลาตัวนี้ ก็สามารถทำได้ทั้งรากคลุมนะครับแล้วก็ ก้นมดนะครับ สวยเลยนะครับ ผมกำลังพิจารณาอยู่ ครับหลังจากพิจารณาดูแล้วนะครับดูเหมือนว่า มะพร้าวไฟนะครับ ทำก้นมดจะสวยนะครับ งานมะพร้าวไฟนะครับทำเป็นก้นมดเลยนะครับ ครับผม หลังจากที่พิจารณาดูแล้วนะครับดูเหมือนว่ามะพร้าวไฟชุดนี้นะครับ ทำเป็น ผมจะทำเป็น ก้นมดนะครับ ดูลักษณะกะลาเขาแล้วสวยดีครับ นี่นะครับผมทำเป็นก้นมดหมดเลยนะครับก็จะวางเขาในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเอาส่วนของตาขึ้นนะครับ ตาสองตาขึ้นนะครับแล้วก็รอให้หน่อเขาแตกขึ้นผ่านตามานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเอานะครับ ขุยมะพร้าวนะครับมาใส่นะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เอาขุยมะพร้าวใส่แล้วนะครับแล้วก็เอามะพร้าวสับเพิ่มเข้าไปนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะรดน้ำนะครับแล้วก็เอาฝานะครับโฟมมา ปิดเขาไว้นะครับผม รดน้ำไว้ ชุ่มๆนะครับ กล่องนี้ก็เจาะรูด้วยนะครับผมเพื่อเป็นระบายน้ำนะครับไม่ให้น้ำขังเกินไปนะครับผม ส่วนกล่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ลูกใหญ่มานะครับซึ่งลูกใหญ่ผมจะไม่ปิดฝานะครับผม เดี๋ยวรอชมกันต่อเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ทำการปลูกนะครับ มะพร้าวนะครับสำหรับทำ บอนไซนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ที่แตกหน่อมาผมก็จะ แยกใส่ถุงชำเอาไว้นะครับ ส่วนลูกเล็กนะครับ ก็ใส่ในกล่องโฟมนะครับ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่วนลูกใหญ่นะครับ ที่เหลือนะครับ ก็ใส่กล่องโฟมเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดฝาไว้นะครับ ก็จะวางไว้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่า1 เดือนหลังจากนี้นะครับ เขาจะ แตกหน่อออกมาไหมนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ